สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีกรกฎประจำเดือนธันวาคม 2563 ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ขอขอบคุณแฟนคลับชาวราศีกรกฎทุกท่านครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์มาตลอด 1 ปี คลิปนี้เป็นคลิปเดือนธันวาคม คลิปส่งท้ายปีเก่าของชาวราศีกรกฎครับ ชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ เรียกได้ว่าดาวจรส่งผลต่อดวงของท่านค่อนข้างมากครับ เรียกได้ว่าสิ่งที่ท่านรอคอยมาเป็นระยะเวลานานจะมาถึงแล้ว โดยการมาของดาวเสาร์ครับ ที่จะเข้าเล็งลัคนาของชาวราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎมีดาวจันทร์ครับ เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ดังนั้นการทำนายดวงของชาวราศีกรกฎจึงต้องอาศัยดาวหลักใหญ่ๆครับ โดยเฉพาะดาวพระเสาร์ ดาวพฤหัสบดี และดาวพระราหูครับ ในการทำนายดวงในแต่ละเดือน และยังมีการโคจรของดาวเล็กๆอีกหลายดวงครับ ในเดือนนี้ พระเอกหลักของดวงของชาวราศีกรกฎนั่นคือดาวเสาร์ครับ ดาวเสาร์แล้วสำหรับราศีอื่นอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะเป็นศัตรู แต่ถ้าเป็นราศีกรกฎแล้ว ดาวเสาร์มาจากเรือนปัตตนิครับ นั่นก็คือเรือนแห่งคู่ครอง เรือนแห่งความรักและความโชคดีของชาวราศีกรกฎ ซึ่งนานทีนักจะเข้ามาอยู่ในภพนี้ และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเล็งลัคนาของชาวราศีกรกฎครับ เรียกได้ว่าดาวเสาร์จะมาพร้อมความโชคดี ความสมหวัง เกี่ยวกับการเงินและความรัก การงานและหลาย ๆ ด้านของชาวราศีกรกฎเลยทีเดียว ประมาณ 36-37 ปีครับ ที่จะโคจรเข้ามาเล็งลัคนาชาวราศีกรกฎหนึ่งครั้ง ดังนั้นมารอบนี้อย่างไรชาวราศีกรกฎจะได้รับผลดีแน่นอนครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับ ดาวพฤหัสได้โคจรเข้าเล็งลัคนาของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤศจิกายน และนำความโชคดีมาสู่ชาวราศีกรกฎแล้ว จากนั้นครับ ในวันที่ 5 ดาวเสาร์ก็จะเข้ามาเล็งอีกหนึ่งดวง ในเดือนธันวาคมนี้ มีดาวจรโคจรกันในวันใดบ้าง เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมครับ ดาวพระเสาร์จะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกรกฎนี่คือภพปัตตนิ และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ เรียกได้ว่าความโชคดีพุ่งตรงเข้าสู่ชาวราศีกรกฎครับ ในวันที่ 12 ธันวาคมมีการโคจรของดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกรกฎนี่คือภพอริครับ และในวันเดียวกันดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกรกฎนี่คือภพปุตตะ ในวันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีธนู ได้ตำแหน่งเป็นคู่มิตร ดวงนี้ค่อนข้างดีครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งการเงินของชาวราศีกรกฎด้วย แต่ตกอยู่ในภพอริ อาจารย์จะมองว่าอาจจะมีรายจ่ายที่ค่อนข้างมากครับ เข้าสู่ชาวราศีกรกฎ แต่การเงินค่อนข้างที่จะดีและสะพัดในช่วงนี้เลยทีเดียว ในวันที่ 27 ตุลาคมดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพกัมมะของชาวราศีกรกฎ และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เดิมทีแล้วดาวอังคารก็มาจากเรือนปุตตะครับ และเป็นเจ้าเรือนกัมมะอยู่แล้ว มองถึงการงาน และข่าวดี เกี่ยวกับโบนัสของชาวราศีกรกฎครับ และสุดท้ายในวันที่ 30 ธันวาคม ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีมังกร ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกรกฎนี่คือภพปัตตนิครับ ทั้งหมดนี้คือการโคจรของดาวจรในช่วงเดือนธันวาคม ของชาวราศีกรกฎที่จะส่งผลต่อคำทำนายดวง อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้กับชาวราศีกรกฎ โดยที่จะเริ่มจากด้านการงานก่อนครับ ด้านการงานของชาวราศีกรกฎเป็นอีกราศีหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างจะมั่นคงเลย 90% ครับ จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับด้านการงาน การงานจะอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีครับ สถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมในที่ทำงานของชาวราศีกรกฎ จะอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดี เรียกได้ว่าทำงานอย่างมีความสุขนั่นเองครับ สำหรับเจ้าของธุรกิจครับ ในช่วงนี้อาจจะมองหาช่องทางขยับขยาย หนทางหารายได้ใหม่ๆ หรือกิจการใหม่ๆเข้าหาตัวครับ ซึ่งเป็นช่วงที่สมองของชาวราศีกรกฎนั้น จะมองหาถึงความก้าวหน้าครับ สำหรับคนที่ทำงานประจำครับ หรือทำงานอยู่ในรูปแบบเดิมๆ ท่านก็จะเกิดความชำนาญครับ และงานของท่านจะสำเร็จและเสร็จ อย่างรวดเร็วด้วยความชำนาญที่ท่านมีนั่นเองครับ คนที่ทำงานประจำในช่วงนี้ท่านจะได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาครับ ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานในองค์กรเป็นอย่างดีครับ เรียกได้ว่าท่านมีความสำคัญในองค์กรของท่านขึ้นมาในช่วงนี้ มองถึงผลลัพธ์และโอกาสที่จะได้โบนัสหรือเลื่อนตำแหน่งเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าการงานของคนราศีกรกฎนั้นอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีครับ สำหรับชาวราศีกรกฎที่ว่างงานหรือตกงานเป็นระยะเวลานาน ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ จะได้รับการติดต่อและจะได้รับข่าวดีครับ เรียกได้ว่ามีงานรอท่านอยู่ข้างหน้าแน่นอน สำหรับบางท่านนะครับที่ไม่เป็นตามคำทำนาย หรือมองว่ามันจะเลวร้ายลงยิ่งกว่าเดิมเกี่ยวกับเรื่องการงานของท่าน หรือธุรกิจของท่าน มีอยู่สาเหตุเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือดาวเสาร์ที่เข้ามาเล็งลัคนาของท่าน ทักษาจรในปีนี้เป็นกาลีครับ ซึ่งอาจจะเทียบกับอายุของท่านนั่นเอง โดยรวมแล้ว 90% ครับ ชาวราศีกรกฎเมื่อดาวเสาร์เข้าเล็งลัคนาท่านจะได้รับผลดีแน่นอนครับ มาถึงด้านการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้ การเงินยังอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะครับ แต่รายจ่ายค่อนข้างมากเลยทีเดียวในช่วงปลายปี ปัญหาหนึ่งเลยครับ ก็คือการเงินของท่านจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่น ภาระมาจากบุตรหลานและญาติพี่น้องครับ ที่จำเป็นจะต้องจ่ายออกไป แต่มองจากตัวท่านเองแล้ว ภาระต่างๆไม่ได้เกิดจากตัวท่านเลยครับ อาจจะเกิดจากคนอื่น ชาวราศีกรกฎมักเป็นคนเอื้อเฟื้อครับ และอยากให้คนรอบข้างมีความสุข ดังนั้นสาเหตุนี้ครับจึงทำให้เงินของคนราศีกรกฎในเดือนธันวาคมค่อนข้างที่จะหมดไปอย่างรวดเร็ว แต่ในเดือนนี้ครับ มีดาวสองดวงเข้าเล็งลัคนาชาวราศีกรกฎครับ เรียกได้ว่าการเงินนั้นท่านจะได้รับความช่วยเหลืออย่างดีครับ มองว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามจากคนรักของท่าน ที่จะหยิบยื่น การเงินให้ท่านเป็นอย่างดีครับในช่วงปลายปีนี้ และชาวราศีกรกฎนั้นยังมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินครับ จะได้เงินมาจากธุรกิจของท่าน บางท่านจะได้โบนัสก้อนใหญ่ครับ ในช่วงปลายปีนี้ มองได้ว่าสถานการณ์การเงินที่มองว่าจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก ของชาวราศีกรกฎจะผ่านพ้นไปได้อย่างดีครับ ดาวการเงินของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม จะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีครับ ดาวอาทิตย์คือดาวการเงินของท่านจะโคจรเข้าสู่ราศีธนู และได้ตำแหน่งเป็นคู่มิตร มีกำลังค่อนข้างมากครับ อาจารย์มองถึงเม็ดเงินที่จะเข้าสู่ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ครับ ดังนั้นบางท่านที่กังวลว่าช่วงปีใหม่จะไม่มีเงินนะ อาจารย์บอกได้เลยว่า ปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎแน่นอนครับ มาถึงด้านความรักของชาวราศีกรกฎครับ อาจารย์อยากจะบอกว่าดีใจด้วยอย่างดังๆเลยนะครับ ดาวพระเสาร์คือดาวแห่งความรักของชาวราศีกรกฎ มาเล็งลัคนาของท่านและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีครับ และยังมีดาวพฤหัสครับที่เดินทางมาก่อนหน้านี้ในเดือนพฤศจิกายน มาเล็งลัคนาของท่าน อาจารย์มองว่าความรักของท่านจะเริ่มดีตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วครับ และจะต่อเนื่องไปถึงเดือนธันวาคม และดาวเสาร์ยังสถิตอยู่มุมนี้เป็นระยะเวลาถึง3 ปีครึ่งเลยนะครับ ดังนั้นคนโสดมีโอกาสได้สละโสดและได้แต่งงานเลยทีเดียว คนรักของท่านจะให้ความสำคัญต่อท่านเป็นพิเศษครับ บางท่านความรักเก่าของท่านจะหวนกลับมา คนมีคู่ครับที่ยังรักกันดีอยู่ ความรักจะนำพาความโชคดีมาหาท่าน จะนำพาเงินทองเข้าสู่ชาวราศีกรกฎด้วยครับ มาถึงด้านสุขภาพของชาวราศีกรกฎครับ ช่วงนี้ครับชาวราศีกรกฎความโชคดีเข้ามาหลายด้านนะ แต่ด้านสุขภาพอาจารย์แนะนำว่าควรระวังและรักษาสุขภาพของท่านเป็นอย่างดีครับ มีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยนะ มีเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายเงินเกี่ยวกับค่ายา มีเรื่องที่ต้องทำตลอดทั้งเดือนครับ มีเกณฑ์เดินทางบ่อย ดังนั้นชาวราศีกรกฎจึงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพ ร่างกายท่านจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ จะอ่อนแอ ในบางท่านอาจจะมีอุบัติเหตุนะครับ เพราะการเล็งของดาวเสาร์อาจจะนำเรื่องดีๆหลายๆด้านครับ แต่เมื่อดาวเสาร์เข้าเล็งลัคนา ปัญหาที่ตามมาเลยก็คือ อาการเจ็บป่วยของท่านนั่นเองครับ และอาจจะมีอุบัติเหตุ แต่อาจารย์มองว่าดาวพฤหัส ยังเล็งลัคนาท่านอยู่ครับ คงไม่มีอะไรหนักหนามากมาย เพราะมีดาวเทวดาคุ้มครองของท่านอยู่ มาถึงด้านสุดท้ายครับ ด้านโชคลาภครับ โชคลาภของชาวราศีกรกฎไม่มีมานานแล้วนะครับ แต่เมื่อดาวเสาร์เข้าเล็งเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความโชคดีของท่าน ดังนั้น โชคลาภจะมาจากคนรักและมาจากเพศตรงข้าม เลขมงคลของชาวราศีกรกฎ หมายเลขในดวงครับ หมายเลข 25 หมายเลข 27 หมายเลข 57 และหมายเลข 47 อาจารย์ก็จะขอสรุปดวงของชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมนี้ครับ โดยรวมแล้วหลายๆด้านค่อนข้างดีนะครับ เรียกว่าดวงท่านจะเริ่มดีตั้งแต่ดาวเสาร์เข้าโคจรเล็งลัคนาของท่านนะครับ แต่อาจจะมีเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังนั่นก็คือเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุ เดือนนี้มีโชคลาภด้วยนะครับ ความรักค่อนข้างที่จะแจ่มใสเลยทีเดียว สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับ ช่องสุริยะโหราชาวราศีกรกฎทุกท่าน ในเดือนธันวาคมนี้ ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ความรักสุขสมหวัง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ